อ้าวสวัสดีครับทุกคนครับ EP นี้เราก็เลาะจากหมู่บ้านดงมะไฟนะฮะ สองข้างทางเนาะที่ฮะ ป่าเขาลำเนาไพรเนาะ ออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ ค่อนข้างนะเป็นธรรมชาตินะเพราะว่าป่าเขาลำเนาไพรที่นี้ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ อยู่ใกล้กับเขาแผงม้านะครับวันดีคืนดีก็จะมีกระทิงมาเดินให้เราดูนะ เห็นว่าอย่างนั้นนะชาวบ้านเขาว่าอย่างนั้น อ้าวขับรถลอกไปเรื่อยครับทุกคนครับ วันนี้ก็ยุติการค้นหา เพราะว่าภาคส่วนราชการต่างๆเขาก็ไม่ค้นหากันละ นอกจากมีเบาะแสใหม่เนาะ แต่ถ้าเป็นลูกเต้าหรือว่าเป็น อย่างทายาทเนี่ยเขาก็ค้นหากันเองครับตรงไหนที่เขาคิดว่าน่าจะใช่สงสัยเขาก็ไปดูไปส่องดูไป หาดูแต่เขายังมีความเชื่อว่า ตาบุญอยู่แถวบ้านนั่นแหละนะ อาจจะหาไม่เจอ เห็นว่าอย่างนั้นนะครับ นี่ฮะ ก็ กำลังลงเขานะ ชันลงเรื่อยๆครับแต่เมื่อวานเนี่ย ตอนไปเนี่ยก็คือเป็นตอนขึ้นเขานะ ก็ต้องใส่เกียร์เทิร์นพอสมควรอยู่ ตอนกลับก็วิ่งชิวนะเพราะว่าเป็นทางลงเขา นี่ชันเลยฮะทางลงเขา ทางค่อนข้างชันครับ อ๋อเมื่อวานเราขึ้นตรงนี้เนาะอ๋อ เมื่อวานมาอื้อรถอะ ขึ้นเนิน นี่อะไร กรมป่าไม้ภูแก้ว วัด ภูแก้วนะ นี่ครับทุกคนครับบรรยากาศ ต้องจำเสาโทรศัพท์นะเมื่อวานเนี่ยถ้าเราจะเลี้ยวกลับทางเดิม ที่นี่อากาศดีครับตอนกลางคืนเนี่ยโอ้ลมพัดเย็นสบาย อยู่บนภูเขาเนาะ เป็นลมเย็นนะแต่ถ้าหน้าหนาวคงหนาวน่าดูแหละนะ เมื่อคืนอุณหภูมิ 25 องศา เย็นสบายนะฮะโอ้นอนสุดยอดเลย นี่ ถ้าเราจะเลี้ยวเมื่อวานก็ ต้องจำเสาโทรศัพท์ ข้างหน้านะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเนาะ จะไปโผล่ที่สีคิ้วนะครับ จะย่น ระยะทางได้ 20 กิโล ถ้าออกไปตรงเส้นตรงเนี่ยมันจะอ้อม มะเกลือใหม่ ตำบลมะเกลือใหม่ ขอลงคลิปกันครับ นี่คือระยะทาง ไปบ้าน ดงมะไฟเนาะถ่ายทุกคนได้ชมกันครับ